สวัสดีค่ะ วันนี้พามาวัดนาทุ่งมั่ง นาทุ่งมั่งค่ะ เว้าภาษาอีสานเนาะจ้ะ มาทำบุญค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ปากสั่นย่างไปถ่ายไป เลยมือสมัครเล่นเพิ่นถ่ายให้จ้ะ ถ่ายให้เห็นเนาะ บริเวณวัดจ้ะ วันนี้มาทำบุญเลี้ยงพระ พระอยู่ในวัดนี้เพิ่นมีอยู่สองรูปเด้อค่ะ มีสองรูป เอิ้น เอิ้นเป็นรูปพระสงฆ์ พระสงฆ์จ้ะ บริเวณวัดเพิ่นสวยเงียบสงบดีจ้ะ อืม เป็นโบสถ์ โบสถ์เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบ เป็นปูนปั้นแกะสลักนะคะ สวยงามค่ะ อยากให้มาเห็นด้วยตา สวยงามอยู่จ้ะ แต่จับภาพบ่ค่อยนิ่งเนาะค่ะ ต้องขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ก็อยากให้เบิ่งความสวยงามนะคะ ของโบสถ์เพิ่นสิมีที่เก็บพระบรมธาตุ พระบรมสารีริกธาตุค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตรงนี้จ้ะ สวยงาม เพิ่นเฮ็ดสวยงามค่ะ เป็นโบสถ์ เป็นคล้ายๆของวิหาร วิหารทางเขมรเนาะ แต่ก็บ่แน่ใจอะจ้ะ แสงอาจสิสะท้อนแสงแหน่จักหน่อยค่ะ แสงแดดส่องลงมาถ่ายแล้วเมืองคลาสสิกดีเด้อค่ะนี่ค่ะ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ มีรูปปั้นพญานาค อันนี้ก็ได้มารวมทำบุญกับ กรมประชาสัมพันธ์เขตสองค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาเลี้ยงถวาย เพลเนาะ ถวายเพล ที่เข้าไป มาเบิ่งอาหารการกินกันจ้ามื้อนี้ เอามามีหยังแหน่ก็มีผักลวกเนาะ ผักลวกลาบไก่ไข่ต้ม ก็ต้มไก่ มีหมูข้าวเจ้า อันนี้แกงเขียวหวานจ้ะ แกงเขียวหวานนะคะ เอามาทำบุญจ้ะ มาร่วมกับสำนักงานเพิ่น อ่าเป็น สถานที่เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งที่ ผู้คนให้ความเลื่อมใสศรัทธาเนาะค่ะ มาทำบุญกัน ส่วนมากก็จะมาทุกปีค่ะ ของอันกรมประชาสัมพันธ์เพิ่น เพิ่นจะมาร่วมทำบุญสร้าง พระวิหารแหน่สร้างนั่นสร้างนี่เฮ็ด ผ้าป่ามาจ้ะ ภาพอาจจะบ่นิ่งเนาะเพิ่น เดินไปถ่ายไป ก็เลย จับกล้องบ่ทันนิ่งจ้ะมือมือสมัครเล่นมือสมัครเล่นเพิ่นถ่ายให้จ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nan Ubon เด้อจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ เพราะว่า ก็อยากจะถ่ายทุกวัดที่ไปนะคะอยากจะให้ชม อยากให้พี่น้องร่วมรับชมนำ กิจกรรมต่างๆที่ไป อยากให้ มาชม จะมีน้ำพริกผักต้ม ไข่ต้มทอดหมู หลายอย่างจ้ะ แต่ว่าเลี้ยงพระสงฆ์แค่สองรูปเด้อค่ะ เหลือนั่นฆราวาส <laughs>